เล่าอะไรให้ฟัง ก็คือว่าเนี่ยมันน้อยชีปูมันน้อยคือมันจะหมดแล้ว <laughs> ฉันไม่ได้จะเล่าให้ฟัง เกิดจาก เรื่องของเรื่องคือ ตอนที่ฉันอ่านใจได้ มีคนให้ฉันประกอบลองประกอบบ้าน DIY แต่ด้วยว่า ฉันต้องขอบอกก่อนนะ มีใครเคยประกอบบ้าน DIY บ้าง มีใครประกอบเป็นบ้าง คือฉันจะบอกว่ามันจะมีลักษณะใช่ไหม มันจะให้เราประกอบขึ้นมาทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะเว้ย บ้าน DIY อ่ะ แล้วมันก็จะเหมือนกับว่าฉันมีความฝันว่าฉันจะประกอบมันได้ไง บ้านตัวแบบบ้าน DIY ที่เป็นหลังใหญ่ๆอ่ะ เหมือนว่าต้องเหมือนกับว่าถ้าเป็นหมอนนะ ทุกอย่างคืองานฝีมือหมดเลยอะ ต้องเย็บแล้วก็ตัดทำขึ้นมา ประมาณนั้นเหรอ นั่นคือคนมีตังค์เลยนะเว้ย <laughs> ถ้าประกอบบ้าน DIY ได้ ซึ่งมันจริงๆราคา DIY คือทำมือใช่ปะ เขาถามว่า ฉันถามว่าประกอบเองใช่ไหม คือฉันต้องขอบอกนะ ไม่ใช่ว่า คือจะว่าโง่ใช่ไหมล่ะว่า ก็บ้านมันก็บอกอยู่แล้วว่า DIY ใช่ไหม แต่ด้วยเมื่อ คือต้องพูดก่อนนะ คือสมัยก่อนเนี่ยนะ ไอ้ DIY เนี่ยนะ มันมีเจ้าของเพจเนี่ย เขาทำแล้วก็สมัยนี้มันไม่มีแล้วก็จริง แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ย ซึ่งฉันไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่าไง สมมุติว่าตัวแบบบ้าน DIY 2,500 ถ้าขายจะได้ 4,500 แล้วแต่ว่าฝีมือนะ ซึ่งถ้าฉันแบบเป็นชนชั้นกษัตริย์ไง ตามที่ฉันอ่านนะ ก็จะได้ ฉันก็จะมีหลายอย่างของตัวเองด้วยนะ มี ร้านเจวเวลรี่ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ดีสไตล์ไป แล้วก็เหมือนว่าถักไหมพรมกับแม่อะไรประมาณเนี้ย อยู่ที่บ้าน ตามที่อ่านไว้นะ คือเหมือนกับว่าความฝันอะ เหมือนตอนอ่านวาระสุดท้ายอะไรประมาณนั้น เขาเรียกว่าวาระจิตสุดท้าย แต่ฉันไม่แน่ใจตรงจุดนี้ก็มีแค่ถักไหมพรมอยู่ ในบ้านหลังใหญ่มากประมาณเนี้ยนะ แล้วก็มี เหมือนมีคู่ชีวิต แต่ฉันไม่แน่ใจตรงจุดนี้นะมาแล้วเพราะว่าด้วยว่า มันไม่น่าจะมีได้ไงหมายถึงว่ายากอะไรประมาณนี้นะ ด้วยว่าเป็นแบบนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ฉันจะบอกว่าฉันอยากประกอบบ้าน DIY แต่ด้วยว่ามันไม่มีใครสอนฉันได้ใช่ไหมล่ะ คือ มันประกอบยากอะ เหมือนกับว่ามันต้องการความสว่าง มันไม่ได้ต้องการความสว่าง มันประกอบยากอะ ฉันเป็นคนที่ชอบผู้ชายที่เก่งงานฝีมืออะ แต่งานฝีมือของฉันคืองานประกอบพวก อะไรเล็กๆอะ พวกบ้านตุ๊กตาอะไรแบบนี้นะ ต้องเหมือนกับว่าทำงานฝีมือได้อะ ประมาณนั้น ฉันเป็นคนแบบนั้นจริงๆนะเว้ย คือฉันเห็นแล้วฉันจะรักเลย โคตรเวอร์จริงๆด้วยความที่อ่านวาระจิตสุดท้ายไว้ไง ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงชีวิต กลัวมากกว่า ถามว่ากลัวไหมกลัวเพราะว่าเหมือนกับว่าในหลวงท่านเหมือนกับว่า ดำริใช่ไหม อธิบายคำว่าดำริชอบให้ฟัง ชนมีคนพูดทางหูให้ฟังนะในสมัยที่อ่านจะได้ว่า คนที่เป็นกษัตริย์เนี่ยจะเกลียดไม่ได้เลยถ้าพูดว่าเหมือนไม่แน่ใจฉันไม่ใช่นะหมายถึงว่าฉันเล่าให้ฟังไม่แน่ใจว่าจริงไหมลองถามในหลวงดู ว่าฉันไม่แน่ใจตรงนี้แต่ถ้าเหมือนกับว่าถ้าเกลียดเนี่ยคืออยู่ไม่ได้ประมาณนี้นะแต่ฉันไม่แน่ใจในปัจจุบันนี้คงไม่ใช่ อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นฉันอะถ้าฉันจริงๆนะคือเกลียดก็อยู่ไม่ได้จริงๆอะ <laughs> เพราะว่าถ้าหลวงเกลียดก็คืออยู่ไม่ได้ถ้าอ่านวาระจิตสุดท้ายคือตามนั้นอะคนที่มีแบบนี้จะรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ก็คือว่าเหมือนกับว่าจะพูดว่าแย่ก็ไม่แย่ บ้านฉันอะ แต่แค่ว่าฉันก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าพยายามไงมีมือมีเท้ามาอย่างเงี้ยแล้วจะว่ามาเป็นอย่างนี้ก็ดูแย่เข้าใจไหมแย่คือวาระจิตฉันแย่มาก วาระจิตคือดวงจิต ก็มันไม่ใช่ดวงจิตซะทีเดียวอ่ะคือ <laughs> โอ้ยลำบากอธิบาย เอาเป็นว่าเข้าไปดูบ้านแบบบ้าน DIY แล้วกันมันเป็นอะไรที่สวยอ่ะ ฉันว่าผู้ชายต้องผู้ชายเก่งๆอะลองประกอบดูฉันฝันมากแต่ด้วยว่าไอ้แบบบ้านใช่ป่ะมันเหมือนประกอบยากมากอะต้องเย็บตัวหมอนเองด้วยนะยัดนุ่นอันเล็กๆอะ แล้วก็ลักษณะจะเป็นฐานนะคือน้าฉันอะฝึกจากตรงนั้นมาถ้าอยากเก่งต้องฝึกแบบนั้นมาจริงสมัยก่อนแกฝึกแบบนั้นมาเป็นเฮลิคอปเตอร์อันเล็กใช้ประกอบอย่างเงี้ยเป็นช่างทุกวันเนี้ย